TopMent Thailand สวัสดีค่ะ คลิปนี้แอดจะพาทุกคนไปฟังคอมเมนต์ของชาวญี่ปุ่นกันนะคะ โดยเป็นคอมเมนต์หลังจากที่พวกเขาได้ทราบข่าวว่ารถไฟคิฮะ 183 ที่การรถไฟแห่งประเทศไทย ได้รับมอบมาจาก JR ฮอกไกโด ประเทศญี่ปุ่นจำนวน 17 คัน ตั้งแต่เดือนธันวาคม พ.ศ. 2564 ได้รับการบูรณะซ่อมแซมให้ฟื้นคืนชีพ กลับมาสมบูรณ์สวยงาม และวิ่งใช้งานได้อีกครั้ง ซึ่งการรถไฟแห่งประเทศไทยได้เปิดทดลองให้บริการเดินรถ จากสถานีมักกะสัน ฉะเชิงเทรากรุงเทพแล้ว เพื่อเตรียมความพร้อมของรถไฟ ก่อนที่จะเปิดให้บริการจริงในช่วงปลายปีนี้ โดยสื่อดังของญี่ปุ่นอย่าง ANN News ก็ได้ทำรายงานพิเศษเกี่ยวกับรถไฟคิฮะ 183 นี้ด้วย และเผยแพร่ผ่านช่อง YouTube ของพวกเขาเมื่อวันที่ 7 กันยายนที่ผ่านมา และจนถึงตอนนี้ก็มีผู้ใช้งาน YouTube จากทั่วโลก โดยเฉพาะชาวญี่ปุ่น เข้าไปรับชมกันแล้วมากกว่า 55,000 วิว โดยชาวญี่ปุ่นที่ได้ทราบข่าวนี้ ต่างก็พากันดีใจที่รู้ว่ารถไฟในตำนานของพวกเขากลับมามีชีวิตอีกครั้ง และบางคนก็ตั้งใจเอาไว้ด้วยว่าจะต้องมาเที่ยวที่เมืองไทย เพื่อมานั่งคนลุงคิฮะ 183 ที่เมืองไทยให้ได้ และสำหรับเพื่อนๆที่อยากรับชมคลิปต้นฉบับ แอดได้แปะลิงก์ต้นฉบับไว้ในรายละเอียดแล้วนะคะ และเช่นเคย แอดก็ได้รวบรวมความคิดเห็นของชาว YouTube โดยเฉพาะชาวญี่ปุ่นที่ได้ชมคลิปนี้มาเล่าสู่กันฟังแล้ว ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ ความคิดเห็นแรกนะคะ ฉันดีใจมากที่รถไฟจาก JR ฮอกไกโดได้รับการส่งต่อ และทำให้มันกลับมาใช้งานได้อีกครั้ง ความคิดเห็นต่อมานะคะ เป็นเรื่องที่ดีมากที่ได้เห็นรถไฟที่ฉันเคยนั่ง กลับมาวิ่งและไปได้สวยในต่างประเทศ ขอบคุณคนไทยทุกคนมากๆเลยนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ดีใจมากๆ รถไฟได้รับการบูรณะให้กลับมาสวยงามอีกครั้ง และยังคงรูปลักษณ์ของ JR ฮอกไกโดเอาไว้ด้วย ฉันอยากไปประเทศไทยเพื่อไปนั่งมันอีกสักครั้งจังเลย ความคิดเห็นต่อมานะคะ ตัวฉันเองไม่ค่อยมีโอกาสได้นั่ง JR ฮอกไกโดมากนัก แต่ฉันก็ต้องขอบคุณการรถไฟแห่งประเทศไทย และประชาชนชาวไทยทุกคน ที่ช่วยกันดูแลและบูรณะรถไฟของญี่ปุ่นให้กลับมาใช้งานได้เต็มรูปแบบอีกครั้ง ขอบคุณมากๆเลยนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ มันกลับมาดูยิ่งใหญ่และสวยงามมากๆอีกครั้ง ขอบคุณทุกๆคนของการรถไฟแห่งประเทศไทยที่ช่วยกันทำมันจนสำเร็จ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันดีใจมากที่มันกลับมาดูสวยงามอีกครั้ง ฉันหวังว่ามันจะใช้งานได้เป็นอย่างดีในประเทศของคุณนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันอยู่ที่ฮอกไกโดมาตั้งแต่เกิด และขอบอกเลยว่าฉันยังไม่เคยเห็นรถไฟที่สวยงามแบบนี้มาก่อนเลยนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ประเทศไทยเป็นประเทศที่ดี และพวกเขาก็เก่งมากๆ ในเรื่องของการบูรณะฟื้นฟูให้สิ่งต่างๆ กลับมาใช้งานได้อย่างมีชีวิตชีวาอีกครั้ง ความคิดเห็นต่อมานะคะ ดีใจมากที่เห็นรถไฟของญี่ปุ่น ถูกจับมาซ่อมแซมและดัดแปลงให้ใช้งานได้ในประเทศไทย ความคิดเห็นต่อมานะคะ โคตรมีความสุขที่ได้เห็นมันกลับมาวิ่งได้อีกครั้ง ความคิดเห็นต่อมานะคะ ป้ายแสดงจุดหมายปลายทางยังเหมือนกับตอนที่อยู่ที่ญี่ปุ่น ดังนั้นรถไฟญี่ปุ่นยังคงมีชีวิตอยู่ ความคิดเห็นต่อมานะคะ รถไฟที่หมดบทบาทในญี่ปุ่น แต่ได้รับการต้อนรับ ได้รับการดูแลเป็นอย่างดีในประเทศไทย มันเป็นแรงบันดาลใจที่ดีจริงๆ ความคิดเห็นต่อมานะคะ โอ้โห มันดูสวยกว่าตอนที่อยู่ที่ฮอกไกโดมากๆเลยนะ และก็หวังว่ามันจะยังใช้งานได้ดีด้วย ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันไม่ค่อยมีความรู้เรื่องรถไฟสักเท่าไหร่นะ แต่ฉันอยากให้คุณทำมันให้ดีที่สุด และใช้มันให้คุ้มค่าที่สุด เพราะว่ามันเป็นรถไฟที่ฉันชอบมากที่สุด ความคิดเห็นต่อมานะคะ มันคือคันเดียวกันกับที่เคยรอส่งมอบให้กับเมียนมา แต่ต้องถูกระงับเอาไว้เนื่องจากสถานการณ์ภายในของเมียนมา และสุดท้ายมันก็ได้เปลี่ยนปลายทางมาเป็นประเทศไทยแทน และเมื่อได้เห็นมันฟื้นคืนชีพมาจนถึงจุดนี้ได้ ผมก็ขอยอมรับในฝีมือและเทคโนโลยีของคนไทยเลยนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ โคตรมหัศจรรย์ และมันก็ทำให้น้ำตาของฉันไหลออกมา ฉันดีใจได้เห็นมันกลับมาวิ่งอีกครั้ง ความคิดเห็นต่อมานะคะ ถึงคนไทยทุกคน เราขอขอบคุณที่รับKIHA 183 ซีรีส์เอาไว้ดูแลต่อ สักวันผมจะไปที่ประเทศไทยและนั่งมันอีกครั้ง ความคิดเห็นต่อมานะคะ มันวิเศษมากที่รถไฟที่ชำรุดจอดทิ้งเอาไว้ที่ท่าเรือฮอกไกโด ได้ถูกนำไปยังประเทศไทย และได้รับการบูรณะซ่อมแซมขึ้นมาใหม่ ผมรู้สึกดีใจมากที่เห็นรถไฟที่เคยวิ่งอยู่ในเมืองหิมะอย่างฮอกไกโด ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่อยู่ที่ประเทศไทย ความคิดเห็นต่อมานะคะ ขอบคุณทุกคนในประเทศไทยที่ช่วยกันซ่อมเศษซากรถให้กลับมาใช้งานได้อย่างสมบูรณ์อีกครั้ง และมันก็ทำให้ฉันอยากไปเที่ยวที่ประเทศไทยขึ้นมาทันที วันหนึ่งข้างหน้าเราคงได้เจอกันนะ มาลองฟังความคิดเห็นของเราชาวไทยกันบ้างนะคะ คุณลุงคิฮะจะมีความสุขและแข็งแรงที่นี่ค่ะ เพราะพวกเราก็รักคุณลุงเหมือนกัน ไม่ต้องห่วงนะเพื่อนๆชาวญี่ปุ่น ความคิดเห็นต่อมานะคะ เราคนไทยยินดีและดีใจที่ญี่ปุ่นได้มอบรถไฟมาให้เรา เราหวังว่าคนญี่ปุ่นหลายๆคนอยากจะมาย้อนรำลึกความหลัง นั่งรถไฟชมบรรยากาศของเมืองไทยบ้าง เรายินดีต้อนรับทุกๆคน ความคิดเห็นต่อมานะคะ รถไฟขบวนนี้แสดงให้เห็นถึงความเป็นมิตรระหว่างเราสองประเทศ คนไทยชอบศิลปะและสินค้าของญี่ปุ่นมานานแล้ว ประเทศไทยยินดีต้อนรับญี่ปุ่นเสมอ ความคิดเห็นต่อมานะคะ คนไทยรักและชอบคนญี่ปุ่นมาก ตั้งแต่สมัยที่ผมยังเป็นเด็ก ผมได้รับความคิดที่หลากหลายมากๆ ผ่านภาพยนตร์และการ์ตูนของญี่ปุ่น เกี่ยวกับรถไฟขบวนนี้ การซ่อมแซมและดูแลรักษา จะพยายามอิงจากของเดิมให้มากที่สุด ให้ได้กลิ่นอายแบบญี่ปุ่น และได้บรรยากาศแบบญี่ปุ่นให้มากที่สุด มันคือความสุขของคนไทยที่เมื่อได้นั่งมัน และทำให้รู้สึกราวกับว่าอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น ความคิดเห็นต่อมานะคะ ขอบคุณที่มอบรถไฟดีๆ อย่าง JR Hokkaido KIHA 183 ให้กับประเทศไทย เรารอคอยที่จะได้ใช้งานพวกมันโดยเร็วที่สุด พวกเรารักรถไฟจากประเทศญี่ปุ่น และยินดีต้อนรับเพื่อชาวญี่ปุ่นที่น่ารักทุกคนสู่ประเทศไทยนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ญี่ปุ่นคือเพื่อนที่ดีที่สุดของเรา ขอบคุณที่มอบKIHA 183 ให้เราแบบฟรีๆ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ยังคงรูปลักษณ์ต้นแบบเดิมไว้ ถือว่าสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นได้อีก เพราะว่ามีชาวญี่ปุ่นที่รักและภูมิใจในรถไฟของญี่ปุ่นอยู่มากมาย ความคิดเห็นต่อมานะคะ ขอบคุณที่มอบรถไฟคุณภาพดีๆ แบบนี้ให้กับประเทศไทย รถไฟชินคันเซ็นถ้าหากไม่ใช้งานแล้วมอบให้ไทยนำมาปรับปรุงใช้งานได้อีกนะ และหวังว่าชาวญี่ปุ่นจะมานั่งรถไฟในตำนานที่ประเทศไทยอีกครั้ง ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผลิตภัณฑ์จากญี่ปุ่นเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพสูงมาก ขอบคุณสำหรับรถไฟที่สวยงามแบบนี้ เราคนไทยจะได้ใช้ประโยชน์จากมันไปอีกนาน ความคิดเห็นต่อมานะคะ ขอบคุณชาวญี่ปุ่นที่มอบรถไฟที่สวยงามแบบนี้ให้กับประเทศของเรา เราจะดูแลรักษาอย่างดี รักญี่ปุ่นจากประเทศไทย ความคิดเห็นต่อมานะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ผลิตภัณฑ์ของชาวญี่ปุ่น ไม่ว่าจะเป็นของใหม่หรือเก่า ก็มีคุณภาพทั้งนั้น ความคิดเห็นสุดท้ายนะคะ ขอบคุณญี่ปุ่นที่มอบรถไฟดีๆ และสวยงามแบบนี้ให้กับประเทศของเรา เราจะยังคงรักษาความสัมพันธ์ฉันมิตร ระหว่างการรถไฟของทั้งสองประเทศเอาไว้ต่อไปให้นานเท่านาน จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ และถ้าหากในคลิปนี้มีการบรรยายที่ผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด หรือมีข้อมูลที่ผิดพลาด และต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกข้อมูลเพิ่มเติม หรือเพื่อแก้ไขข้อมูลที่ถูกต้อง หรือบอกวิธีการอ่านออกเสียงที่ถูกต้องได้เลยค่ะ และพบกับเรื่องราวดีๆได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ